มี รถมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สาธุสาธุ ถ้ำผาไซ ใหญ่มากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมี ลอตเตอรี่มาขาย สาธุสาธุ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ เราพา เอฟ ซี นะครับเดินทางมาที่วัดถ้ำผาไซ วัดถ้ำผาไซนะครับ นะตามเลข ปู่ ถ้ำผาไซว่าจะได้ตัวไหนนะครับงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมา ก็ อาจจะหลุดนิดนึงนะครับ แต่ว่างวดนี้น่าจะมา ถ้ำผาไซนะครับปู่ฤาษีถ้ำผาไซนะครับเลขเดี๋ยวเอสจะไปดูว่าเลขปู่เขียนให้นะครับเลขปู่เขียนให้ นะครับเดี๋ยวเรามาก่อนที่จะดูเลขนะครับไปดูบรรยากาศถ้ำผาไซก่อนนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เนี่ย นะครับ โอ้เนี่ย นะครับอ่ะ
เป็นถ้ำที่ ถ้ำเนี้ยค้นพบเมื่อปีไหน
นะครับ
Two hundred years ago thousand years
โอ้
We don't know.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้เห็นมาเที่ยวถ้ำ
ค่ะวันนี้มาเที่ยวถ้ำ
เคยมาไหมถ้ำผาไซเนี่ย
No ไม่เคยมา This is first time.
อืม ไม่เคยมาเลย
No.
เป็นไงบ้างข้างบนนี่สวยเนาะ
Very beautiful.
อื ม นะครับโอ้
Very beautiful. เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์เลย
เป็นธรรมชาติที่มีต้นไทรปกคลุมถ้ำสวยมากเลยค่ะ
เห็นเห็นเห็นว่าหลวงปู่เขียนเลขให้ใช่ไหม
มีหลวงปู่เขียนเลขให้ด้วยเหรอคะ
อ่าหลวงปู่เขียนเลขให้เลยใช่ไหม
เลขอะไรคะ
อ่าไหนหลวงปู่เขียนให้เลยใช่ไหมนี่
เลขอะไรคะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิเลขอะไรเอ่ย
เลขอะไร หลวงหลวงปู่ที่วัดใช่ไหมคะ
อืม ไม่ปู่ปู่ฤาษีท่านเขียนให้เลยใช่ไหม
อ๋อหลวงปู่ฤาษีเขียนให้
อืมใช่ไหมเลข
เลขนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เลขนี้เลย
นี่ค่ะเพื่อนๆลอง
อ่าอ่า
เอาไปพิจารณานะคะเผื่องวดนี้ได้สิบหกล้าน
แกเข้าเข้ากับทุกงวดนะปู่
ยี่สิบล้านหรือ เข้าทุกงวดใช่ไหมคะ
เข้าทุกงวดแต่ว่า
อ๋อ
เพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมานะครับ
อ๋อ
งวดที่ผ่านมาไม่แน่ใจหลุดหรือเปล่าไม่ได้ตามโค้งสุดท้ายนะครับ
ไม่ได้ทำโค้งสุดท้าย
<laughs> เราก็ไม่รู้หลุดไม่หลุดไปเลย
แต่วันนี้มาโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้ยี่สิบสี่ค่ะ
Today is twenty-four.
ยี่สิบสี่โอ้ยี่สิบสี่ก็ถูกพอดีเลยเนี่ยวันนี้มาสองสี่
Yes. ใช่ไหมคะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์สองก็สองสี่อืม
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
แต่ทางนู้นจุดประทัดได้อะไรเจ็ด
ปู่วัด
เจ็ดสอง
สองศูนย์
อ๋อ
จุดประทัดเจ็ดสองศูนย์สามห้า
เจ็ดสอง ใช่ใช่
อืมอืมสองนี่สองสี่
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เจ็ดศูนย์สองกับสองสี่
สองสอง
อืม
ใช่
เป็น
ลองไปรับพิจารณานะคะ
อืม
แนวทางเนาะ
เผื่อมี เป็น
แนวทางนะครับ
แนวทาง
แนวทางเผื่อมีโชคมีเฮง
ทำ มืออืม
ร่ำรวยทุกคนนะคะ
สาธุสาธ
สาธุค่
สาธุสาธุ
ุ
ะ
คุณผู้ชมนะครับนี่นะปู่ฤาษี ปู่ฤาษีที่หลายคนหลายท่านมาก็ นะครับมาเสี่ยงสีขอเลขนะครับ สาธุสาธุเดี๋ยวขออนุญาตไหว้ปู่ฤาษีก่อนนะครับ คนก็มาเสี่ยมสีขอเลขแล้วก็ได้เลขแม่น แล้วก็มี ใบด้วยนะที่นี่มีใบด้วยใบ อ่า สาธุสาธุสาธุ สาธุหลวงปู่จะให้แค่เม็ดเดียวนะครับมาที่นี่ท่านไม่ให้หลายตัว เม็ดเดียวจริงๆนะครับนะปู่ฤาษีเนี่ยให้เม็ดเดียว นะครับ ท่านให้ไม่เยอะนะครับที่ถ้ำพาไซเม็ดเดียวพิษโทก็ เม็ดเดียวนะครับให้ไม่เยอะนะครับบนล่างฮะถ้ำพาไซ ปากถ้ำก็ตรงนี้นะครับก็สวยงามนะฮะ แล้วก็มีธงนะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับนี่สาธุ ถ้ำผาไซนะครับ
ไปไปดูได้นะคะ
ครับก็มีปู่พญานาคหลายองค์นะครับเนี่ย ปู่พญานาคหลายองค์นะครับสาธุสาธุ นี่ครับถ้ำผาไซ นะครับ หลายคนหลายท่านก็ เคยมานะครับหลายคนหลายท่านก็ไม่ได้มานะครับ ก็ว่างๆก็มาได้นะครับถ้ำผาไซ เลขปู่ถ้ำผาไซ ก็มีปู่พญานาคนะครับข้างค่ำคืนนี่ ก็น่ากลัวนะครับสาธุสาธุ เป็นยังไงบ้าง
น้ำเย็นมากอธิษฐานรูป้หัวนะคะ
โอ นี่ครับ
ขอพรนะคะ
โอ้สาธุสาธุ
สาธุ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 
ต้องเปิดไฟด้วยนะ อันนี้อะไรเออ เทียนหยดอืม
เทียนค่ะ
มีปู่พญานาคด้วย สาธุสาธุ
พญานาคดูแลนะคะ
กบ
ดูน้ำมันไหลหยดติ้งติ้งติ้งจากข้างบน
อืม
ใช่ค่ะ
น้ำไหลหยดเลยเนาะ
หยดติ้งติ้งเลย
อืม
อืม มองไปเพื่อเห็นตัวเลข
น้ำใสมาก ใสจริงๆนะคะใส
ใสจนเห็น
น้ำใสมาก
ขออนุญาตค่ะเย็นเจี๊ยบ
น้ำเย็นมาก
สาธุสาธุดูเอาพรมหัวนะเจ้าค่ะ
เออสาธุสาธุ
ระวังนั่นทักแล้ว
อืมมองเห็น
ทักแล้วให้พรแล้ว
สูง
รักแล้วให้พร
โอ้โหนะครับก็ระวังเนาะ
ปู่ให้พรแล้วระวังหัวนะคะจะชน่ถ้ำ
ใช
สาเนี่ยอู้สาธุสาธุ
นะคะ จะชนหินนะคะ
นะครับก็นี่ สาธุสาธุนะครับถ้ำผาไซตอนนี้อยู่อยู่ใต้ถ้ำนะครับ อยู่ใต้ถ้ำผาไซนะ เอฟ ซี ถ้าเข้าไปก็มีปู่พญานาคนะสาธุ มืดนะครับเข้าไปก็มืด เนี่ยถ้าเข้าไปแล้วนี่มืดมากเลย อืม สาธุสาธุ โอ้สาธุ ครับก็ พา เอฟ ซี มานะครับ มาขอเลขปู่ถ้ำผาไซ ได้แล้วนะครับเลขปู่ถ้ำผาไซแล้วให้ดูบรรยากาศ นิดหนึ่งนะครับ บ้านรามตำบลกันอ๋อ
เอาแม่โมเนี่ยอะไร นี่ โอ้ พ่อ
อ่ะเจอกัน
สวัสดีค่ะ
โอ้ มาจากบ้านรามบ่ เออมาจากบ้านราม
โลกมันกลมนะ
อืมจ้าสาธุสาธุ วัน วันนี้มาทำอะไรบ้างเนาะเนี่ย
มา เที่ยวมากราบ
มากราบอ่ะ
พระมาไอ้นี่แหละค่ะ
จ้า โอ้สาธุสาธุ
ยายเคยมุกไหม
อืมนะครับ สาธุสาธุครับปู่ถ้ำผาไซเขียน
ทางนี้ทางนี้รู้จัก
สาธุ
ทางนี้ยากกัน
สาธุสาธุ ก็มีญาติธรรมมาทำบุญ ครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็คือปากถ้ำผาไซด้านบนก็จะสวยงามเหมือนกันนะครับด้านบน ด้านล่างก็จะมองเป็น ก็ถือว่าถ้ำโอเคเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับถ้ำผาไซกว้างใหญ่ กว้างใหญ่ฝนตกไม่ต้องกลัวเปียกนะครับ ก็อาจจะมีน้ำหยดมาบ้างนิดหน่อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ น่าศรัทธาน่าบูชา มา ไหว้มากราบได้นะครับ วันนี้วันเสาร์ นะฮะตรงนี้จะขึ้นด้านบนได้ ทำผาใส ก็จะมีคนมาเรื่อยๆนะครับมาทำผาใส โอ้มาจากทางไหนเนาะสวัสดีครับ มาจากทางไหนเนาะ สีขอรภูมิ โอ้มาจากทางสีขอรภูมินะครับตั้งเลขอะไรเนาะพ่อค้างวดที่นี้
เลขดัง สองสี่กับ เก้าเก้า
อืมหลวงปู่ปู่ให้อะไรนะปู่ปู่ทำ
ผู้ทำให้ สองสองศูนย์เจ็ดแล้วก็ สองสี่
สองศูนย์เจ็ดกับสองสี่ เออเลขเดียวน่าเลขเดียวตลอดนะ
เขาให้เลขเดียว
งวด งวดที่แล้วเข้าไหมงวดที่แล้ว
หมดแล้ว ไม่เข้าเลยบ่
ไม่เข้าเนาะน่าจะงวดนี้เลยงั้นเพราะว่าอาจจะทันเข้ามาทุกงวดหลายงวดแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
สามศูนย์ก็เข้าเจ็ดสองก็เข้าเพราะว่าเลขมันออกเลขเดิมๆก็เลย
ครับ
ไม่มีคนซื้อ
<laughs> เลขออกเดิมๆ
เอาก็เจ็ดสองสองเจ็ดสองแล้วก็มาแปดเจ็ดสอง
แล้วลอตเตอรี่ก็เหลือไหมเข้าเจ้าของไหม
ไม่เลย
ขายจนหมด
ขายหมด
เจ็ดสองยังมีคนซื้อบ่
ซื้อซื้อก่อนการเลขหมดเอง
โอ้ <laughs> ยังว่าเลยคนชอบเนาะนี่ครับ โอเคคุณผู้ชมนะครับเนาะตัวเลขได้โชว์อีกครั้งหนึ่งก็ เลขประมาณนี้นะครับเลขถ้ำพาไซหลวงปู่ ปู่อ่าปู่ถ้ำพาไซให้แล้วนะครับ ปู่ฤาษีนะครับคุณผู้ชมนะครับสรุปเลขครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะ จบคลิปนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลขนิดเดียว เลขเม็ดเดียวห้างเดียวปู่ถ้ำพาไซเม็ดเดียวห้างเดียวถ้ำพาไซ หนึ่ง อ่าหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมหนึ่ง เอ๊ะเดือนเจ็ดนี่เดือนอะไรเนาะลืมแล้วขออภัยดีเด้อกรกฎาน่าจะกรกฎา มิถุนากรกฎานะครับ อ่าสองห้า อ่าสองห้า เจ็ดเจ็ดเอ้ยสองห้าหกหกโอ้ยเนาะวันนี้ทำไมพูดผิดพูดถูก <laughs> นะครับ เดือน เดือนหนึ่ง นะครับ สาธุสาธุเด้อเอ็ดพูดผิดพูดถูกนะครับ หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับหกหกหนึ่งเดือนเจ็ดหกหกเด้อถ้าพูดผิดพูดไปขออภัยด้วย โอ้ยวันนี้เหนื่อยนะครับเนาะ งานตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยวิ่งงานนะครับก็เลยเหนื่อยนิดนึงเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะครับสรุปเลขนะครับ ห้าเจ็ด ศูนย์สองกับสองสี่นะครับเนาะล่าง บนนะครับง่ายๆนะครับ อยู่ที่ถ้ำพาไซเนาะฝาก เอฟ ซี นะครับตามให้แล้วนะครับดูโค้งสุดท้ายว่า แต่ปู่ให้แล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้อีกนะ ให้แล้วก็แล้วไปนะครับเลขเหมือนกันนะครับปู่ให้เลขเหมือนกันนะครับอ่ะ ก็ขออนุญาตลำลา เอฟ ซี กันไปนะครับเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับรวยๆมีโชคมีลาภด้วยกันเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม